สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากเชียงใหม่นะ วันนี้เราก็มีโอกาสดีมากเลยนะคะ จะมาสัมภาษณ์น้องชายคนหนึ่งนะที่เขาเรียนจบมาในยุคโควิดพอดีเลยนะคะ ก็จะมีอุปสรรคเรื่องของการหางานเนาะแล้วก็ทัศนคติของการทำงานของนักศึกษาหรือเด็กรุ่นใหม่ๆนะเผื่อพี่ป้านะอาคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกมีหลานนะคะ จะได้แบบว่าเออเปิดมุมมองหรือไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะที่แบบว่าเขาทำอะไรดีนะคะ หรือจะเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังหางานอยู่ตกงานนะ มองว่าอาจจะมีอาชีพอะไรที่น่าสนใจอีกนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันนะ มาแล้วนะ
ครับ
สวัสดีคะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครั่บ ครับ ชื่อเล็กครับ
เรียนจบมากี่ปีแล้วคะ
เรียนจบมาได้หนึ่งปีแล้วครับ
เรียนจบสาขาอะไรมาคะ
อ่า ศิลปะภาพพิมพ์ครับ
ก็จะเป็นยุคที่แบบเจอโควิดพอดีเลยเนาะตอนที่เล็กเริ่มจบแล้วก็จะหางาน แล้วตอนนี้เล็กทำงานอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้เป็นพนักงานพาร์ทไทม์วันเสาร์อาทิตย์ครับ แล้วก็วันปกติก็จะมาทำต้นไม้อยู่บ้านครับ
โอเค ต้นไม้ อันนี้เล็กกำลังทำต้นอะไรอยู่อ่ะ
นี่คือต้นมะขามครับ บอนไซนะครับ ผมก็ต้นนี้ผมใช้ระยะเวลาในการปลูกมาประมาณ ห้า ปีครับ ก็
ห้าปีเลยเหรอ
เริ่มตั้งแต่เม็ดเท่านี้ครับ ก็แล้วก็รอให้มันโตมาเรื่อยๆ แล้วก็แล้วก็เป็นคนหัดใหม่เนาะครับ งบอะไรก็ยังไม่มี แล้วก็อาศัยลวดทองแดงที่ซื้อบางทีหัดใหม่ๆก็เอาลวดมาดัดนะครับ ก็เลยเลือกช่วงแรกๆก็เลือกที่จะใช้ต้นมะขาม ต้นมะขามเป็นไม้ที่แข็งแรงครับ ก็ต้นแรกๆที่ทำเลยครับ
อืม อันนี้ก็คือต้นมะขามที่เล็กเพาะมาจากเมล็ดเลยเนาะ
ใช่เลย
ใช้เวลาห้าปีเลยเหรอกว่าจะได้ต้นนี้
ใช่แล้ว
แสดงว่าเล็กทำมาตั้งแต่เป็นนักศึกษาเลยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อย่างต้นแบบเนี้ย
<chuckles>
ถ้าแบบเขาอย่างพี่หนิงอะไม่มีความรู้เลยนะ ดูยังไงว่ามันสวยหรือไม่สวยยังไงอะ
เราก็จะดูว่ามันจะมีฟอร์มของมันนะครับ ตามตำราว่าเป็นทรงดัด อ่า ลีเล่นลีลาไหม อย่างนี้ผมก็ยกรากขึ้นมาให้มัน ให้รากมันโชว์สรีระออกมาอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็จะมีต้นไม้ดัดแต่ละประเทศที่มันไม่เหมือนกันนะครับ มีญี่ปุ่นที่เรียกบอนไซ มีจีนก็จะมีอีกประเภทหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ่านอกนอกจากต้นมะขามเนี่ยที่ฮิตฮิตกันในตลาดอะเขาฮิตต้นอะไรบ้าง
ครับ อืมอย่าง
เผื่อคนที่เขาไม่รู้จักเขาจะได้เริ่มหาข้อมูลจากการปลูกต้นอะไรดี
เช่นต้นนี้นะครับ เป็นไม้ขุดครับ ชื่อว่าต้นไกรครับ หรือว่าอีกอย่างเรียกว่าต้นก้างปลาครับ น้องเขาจะผลิผลิใบเปลี่ยนสีเป็นสีแดงในฤดูหนาวครับ นี่คือเขาผลิใบออกหมดแล้ว พอเข้าหน้าร้อนเขาก็จะขึ้นดอกใหม่ครับผม
อันนี้คือเดือนเมษาเนาะหน้าร้อนนะ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าตอนที่เป็นหน้าหนาวเป็นสีแดงเนาะ
เป็นสีแดงทั้งต้นเลยครับ
อ๋อ
อ่า แล้วก็เป็นต้นไกร แล้วก็อย่างเช่นแบบว่าบางที่ก็จะมีความเชื่อในการปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยครับ อย่างต้นมะขามเราไปปลูกที่เกงขามอะไรตามเชื่อคนไทยนะครับ
แล้วมีต้นอะไรที่แนะนำเพื่อนๆอีกบ้างสำหรับมือใหม่ที่เขาอยากลองทำดู
อ๋อ มีต้นมะขามนะครับ มะขามนี่คือ basic ที่สุดแล้ว แล้วต่อมาก็คือต้นนี้ครับ ต้นหมากเมเปิลครับ ความพิเศษของมันคือใบมันจะเหมือนเมเปิลครับ แต่ว่ามันจะไม่เปลี่ยนสีครับ ใบมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
หมากเมเปิลนะ
นะมันจะไม่ไม่เปลี่ยนสีครับ แล้วก็มันก็จะโตไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อายุการโตมันก็จะ อันนี้ผมปลูกมาได้ประมาณ สอง ปีเข้าปีที่สามครับ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลมัน เพราะว่าต้องไปอยู่ในเมืองบ้าง ก็มันก็ทนแดดทนฝนอยู่ครับ ผมจะเน้นต้นที่ อ่า ตายยาก เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดูแลมัน แล้วเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ก็เลยเลือกที่จะใช้ต้นเนี่ยครับ ต้นหมากเมเปิลครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือต้นเชอร์รี่ เชอร์รี่แคะครับ เชอร์รี่แคะนี่คุณสมบัติของมันมันสู้แดดครับ อันนี้คือทิ้งใบเพราะว่าไม่ได้รดน้ำมาหนึ่งหนึ่งวัน มันก็จะมีโครงสร้างเก่าๆที่ผมสร้างไว้แล้วผมทำให้มันแห้งตายครับ ตายครับ แล้วมันก็ยังฟื้นได้อยู่ นี่คือ
อา
คุณสมบัติพิเศษขอ่งมัน แล้วก็มันจะมีดอกชมพูชมพูนะครับ พอพอดอกชมพูมันออกหมดปุ๊บ มันก็จะมีลูกแดงๆเหมือนเชอร์รี่เลยครับ ก็น่ารักอยู่พอสมควรครับ แล้วก็ดูแลไม่ยากครับ อันนี้ก็ดูแลมาหลายปีนะครับ
อ่าแล้วอย่างสำหรับคนที่เริ่มต้นเนี่ยเราต้องมีทุนประมาณเท่าไหร่อ่ะกว่าจะเริ่มขายได้สักหนึ่งต้นเล็ก
ถ้าพูดในมุมนี้มันก็จะยากไปหน่อย ผมว่าเริ่มแค่ดัดแล้วเข้าใจไม้ว่ามันเป็นยังไงมันจะง่ายกว่าครับ อย่างเช่นมีค่าลวดลวดทองแดงหัดใหม่ๆก็อาจจะเป็นลวดสแตนเลสเนี่ยครับ
ๆอ่า
แล้วก็พวกกรรไกรก็กรรไกรธรรมดาก่อนก็ได้ครับ แล้วก็มีคีมมีแหนบก็ตกถ้าสนุกสนุกเลยก็ห้าร้อยก็เริ่มได้แล้วครับ เริ่มจากต้นเล็กๆไปเก็บไปเก็บต้นไม้ตามข้างทางเริ่มก็ได้ครับครับ
อืม ก็คือเน้นจากต้นที่มีอยู่ที่บ้านก่อนเนาะจะได้ประหยัดต้นทุนนะคะ
ใช่ครับ
แล้วเขาเอาไปขายกันที่ไหนอ่ะ
ก็ในกลุ่มทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
อ่ามันจะมีกลุ่มเฉพาะใช่ไหมอืมโอเค
ใช่ครับ
ก็เมื่อกี้นะคะเล็กก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะว่าต้นไม้นี่ก็คือเป็นต้นไม้ที่หาได้ทั่วไปเนาะใช้แบบฝึกฝีมือในการทำใช่ไหมลวดนี่ก็คือหาทั่วไปเหมือนกันเนาะแล้วอย่างเวลาเขาซื้อขายจริงๆอะเขาทำกันยังไงอะคะ
จริงๆครับ ถ้าทางทางเราทางที่ผมทำก็จะมีขายได้ก็ต้นมะขามครับ เพราะว่าฟอร์มฟอร์มที่รูปร่างที่เร็วที่สุดครับ แล้วก็ช่วงแรกๆที่ผมทำผมก็ปลูกเล่นๆนะครับ แล้วก็มันจะมี อ่าเพื่อนที่อยากได้หรืออะไรเขาก็ request มาว่าอยากได้ต้นสน ผมเป็นสายการปลูกแบบพิเรนหน่อยครับ ก็คือจะมีการทดลอง เช่นเอาดอกปีบมาดัด เอาต้นแปลกๆมาดัดเนี่ยครับ อย่างต้นแก้วจอบจอมเป็นต้นใหญ่เนาะครับ แล้วก็มีดอกสีม่วง ทางลูกค้าก็อยากได้ ผมก็เลยทำให้โดยที่ย่อไซส์ให้มันเล็กลงนะครับ แล้วก็ดัดตามฟอร์มเนี่ยครับ เท่าที่ทำได้นะครับ
อ่า
ครับ
แล้วเล็กคิดว่าจุดเด่นของร้านเล็กคืออะไรบ้าง
ต้นไม้ที่มันแปลกตาครับ แล้วก็กระถางครับ ก็จะเป็นกระถางของเราก็จะเป็นกระถางสี่เหลี่ยมครับ ทำจากปูนครับ
อ่า
ก็จะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะก็จะเน้นความเรียบกระถางทั่วไปก็จะเป็นกลมๆเป็นเหลี่ยมๆนะครับแล้วก็ผมอยากได้สไตล์ที่มันเล็กกระทัดรัดนะครับ เรียบๆเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีใครทำเงี้ยครับพอมันพอมันตกเป็นกระถางเซรามิกกระถางจีนกระถางอะไรมันก็จะแพงนะครับ
อื
ก็เลย
ม
เน้นที่จะทำครับทำประมาณนี้ครับก็ ติดต่อได้ครับ
ก็จะได้ไซส์ตามที่เราต้องการเนาะแล้วก็ลดต้นทุนด้วยเนาะค่ะแล้วมันก็จะมาเข้ากับฟอร์มต้นไม้ของเราได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วอย่างอันเนี้ย customize ได้ไหมแบบว่าอยากเอาเล็กหรือเอาใหญ่กว่านี้เล็กสามารถทำให้ได้ไหมคะ
ได้ ทำได้เลยครับก็อยากได้กระถางใหญ่หรือว่ารูปแบบไหนก็ได้ครับแต่ว่าไม่งั้นจะเป็นปูนปูนเปลือยครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าใหญ่กว่านี้ก็ก็รับทำครับเคยเคยทำมาอยู่สองสามเคสแล้วครับผม
ก็คือน้อยแต่มากแล้วอย่างเล็กอะมุมมองของเล็กเนาะการที่เล็กจบมาปุ๊บตอนที่เรียนอยู่อะเล็กคาดหวังไหมว่าเออจบมาฉันจะทำงานนี่นี่นี่แล้วความเป็นจริงเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมรู้สึกว่ามหาลัยเป็นแค่สนามทดลองครับแต่ว่าพอออกมาจากมหาลัยแล้วก็คือชีวิตจริงนะครับเราก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของชีวิตจริงนะครับแล้วก็ผมคิดว่ายิ่ง ก่อนที่จะจบเนี่ยครับสำหรับเด็กรุ่นใหม่ทุกคนเนี่ยผมคิดว่าอยากทำอะไรทำครับลองลองให้ครบทุกอย่างนะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าเราชอบอะไรนะครับ ก็สมมุติว่าอยากเป็นบาริสต้าก็ไปเป็นบาริสต้าเป็นเป็นพาร์ทไทม์บาริสต้าอยากเป็นเป็นเซลล์ก็ไปขายของเนี่ยครับทำทุกอย่างที่ตัวเองอยากทำแล้วจะได้ค้นหาตัวเองว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเงี้ยครับจะได้ไม่พลาดครับ
อืม ทีนี้แล้วอย่างแบบว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่ะเขาจบมาแล้วเขาก็ยังท้อแท้อยู่โอ๊ยฉันยังหางานไม่ได้เลยแล้วก็บางคนก็ตกงานอย่างเงี้ยเล็กมีมุมมองยังไงที่จะให้กำลังใจหรือว่าให้ไอเดียอะไรเขาบ้างในการทำงาน
ชีวิตคนเราต้นทุนก็ต่างกันแล้วก็ผมคิดว่า อ่าเราเป็นดอกไม้ที่มันบาน ไม่เท่ากันนะครับเราก็จะมีช่วงเวลาที่มันเบ่งบานแตกต่างกัน บางคนมีภาระบางคนมันไม่เท่ากันต้นทุนไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าวันวันหนึ่งผมคิดว่าทุกคนก็จะมีวันที่ดอกไม้เบ่งบานแล้วก็ ตั้งตัวได้แน่นอนครับ มหาลัยเราก็จะมีอีกสังคมหนึ่งพอเราไปทำงานเราก็จะมีอีกสังคมหนึ่งนะครับ อ่า
อืมแล้วอย่างงานที่เล็กทำที่ร้านคาเฟ่ออร์แกนิกเนี่ยเล็กทำอะไรบ้างหน้าที่ของเล็กในแต่ละวัน
เก็บกวาดร้านเช็คสต็อกครับแล้วก็แพ็คของส่งนะครับ ก็เจอคุยกับลูกค้าเนี่ยครับเราก็จะเจอลูกค้าที่ต่างออกไปนะครับ
แล้วแบบว่าหลายๆคนที่เขาเรียนอยู่อะเล็กเขาก็คาดหวังว่าเขาจะจบมาแล้วก็มีงานทำที่มันแบบค่อนข้างมั่นคงอย่างเงี้ยแล้วกับเล็กที่แบบว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆแล้วอะเล็กมองตรงนี้ยังไงบ้างว่าอย่างเล็กก็คือทำงานหลายๆอย่างก็ได้
อย่างเล็กนะครับ เล็กก็ยังไม่เจอจุดหมายของเล็กที่เล็กชอบ เลยเล็กคิดว่าเล็กอายุยี่สิบสามมันก็ยังทดลองอะไรอีกเยอะ ถ้าแบบเล็กเล็กล้มตอนอายุยี่สิบสามแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเล็กอะ ไปทำงานประจำหรืออะไรที่มันแบบรอความมั่นคงแล้วมันก็จะพอเราอายุเยอะขึ้นแล้วเราล้มขึ้นมาตอนอายุอายุเราเยอะเราก็จะฟื้นยากนะครับเลยคิดว่าถ้าสมมติยิ่งจบใหม่ยิ่งต้องลองอะไรที่มันยากๆแล้วท้าทายเขาไว้เพราะว่าพอวันหนึ่งที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเลยคิดว่างานต่างๆที่เราเจอมามันก็จะบ่มเพาะเราเป็นผู้ใหญ่ในอีกรูปแบบหนึ่งในอนาคตที่เราอาจจะตั้งตัวได้นะครับ เดี๋ยวต่อมาก็จะพาไปดูสวนที่ที่บ้านปลูกนะครับก็จะไม่ใช้สารเคมีทุกชนิดนะครับก็จะเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะมีตากับก็เล็กที่ปลูกด้วยกันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ตอนนี้ก็จะพามาดูสวนนะครับเราก็จะปลูกผักตามฤดูกาลนะครับเราก็ลองผิดลองถูกมาสักพักนึงแล้วแล้วก็ศึกษาจากคนเฒ่าคนแก่ว่าเขาปลูกอะไรบ้างครับก็จะมาพามาดูสวนนี้นะครับ ตอนนี้เต็มบ้านครับกินแทบไม่ทันเลยแล้วก็จะมีถั่วฝักยาวครับก็จะเราก็ปลูกตั้งแต่มันเล็กๆนะครับแล้วก็เก็บกินได้ตามฤดูก็ส่วนตัวก็เก็บไปกินในเมืองนะครับดอกดอกนะครับดอกมันออกครับเนี่ยมดเต็มเลยครับ <laughs> ต่อมาก็ทางบ้านเราที่จุดเด่นบ้านเราเราคิดว่าไม่แพ้บ้านใดที่ไหนเลยมะนาวแพงช่วงนี้นะครับมะนาวครับ มะนาวหนึ่งต้นครับสองต้นสามต้นครับรอบบ้านเลยครับเราก็จะไม่ขาดแคลนมะนาววิตามินซีเราก็จะอยู่ครบนะครับแล้วตอนนี้เราก็ยังทดลองการปลูกเลมอนครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วน้องมาอีกแล้วครับเลมอนแล้วลูกก็จะมาครับแล้วสักพักหนึ่งก็จะออกสีเหลืองครับ มันอยู่ก็จะมีพวกผักชีใบเลื่อยนะครับ
มีกระหล่ำด้วยเหรอคะ
มีกระหล่ำด้วยครับก็เพิ่งเก็บไปครับเพราะว่าหมดหนาวบ้านที่มีต้นหม่อนทางนู้นครับเป็นดงดงดิบครับทางนี้ก็จะมีพวกสมุนไพรขิงข่าตะไคร้นะครับมาเดินดูอีกหน่อยก็จะมีผักชีต้นหอมครับกำลังออกดอกครับกาดเพิ่งเก็บไปครับ
อืม
แล้วก็มี มะระครับต้นมะระ หมอนมะนาวก็ก็ มีเหลืองข้างบนเก็บไม่ถึงครับ <laughs> เก็บไม่ถึงครับ มีมะนาว นะครับกำลังได้เลยครับ ชาวบ้านก็บางทีก็มา เอาบ้างนะครับ
ก็สุดท้ายนะ วันนี้ก็ขอบคุณเล็กมากเลยที่ให้มาชมสวนนะ แล้วก็มาดูต้นไม้ดัดนะ ก็ถ้าอยากอุดหนุนน้องเล็กติดต่อติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ตามได้ที่ ไอ จี ยุ่มย่ามครับก็สนใจกระถางต้นไม้ก็ติดต่อทาง ไอ จี ยุ่มย่ามครับอยากได้แบบไหนก็สั่งได้เลยครับส่วนก็ผักก็จะหลังจากนี้ก็จะพยายามลงครับติดต่อผมได้เลยครับถ้าอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่มีผักอะไร ที่อันที่ไม่ต้องการสารเคมีเด็ดจากต้นเลยก็ที่นี่แนะนำก็จะไม่มีสารเคมีนะครับรับประกัน ก็จะมีถั่วฝักยาวก็จะลงพยายามลงตามฤดูครับก็ตาม ไอ จี ยุ่มย่ามที่บอกไปเมื่อต้นคลิปได้เลยครับผม
โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
ครับ